สวัสดีครับ ร้านรังสิตทำสีล้อนะครับ วันนี้ก็เอาผลงานการทำสี powder coat นะครับ อันนี้เป็นดุมมอเตอร์ไซค์นะครับ ลูกค้าส่งมาทำสี powder coat นะครับ นี่นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินเกล็ดนะครับ เป็นบรอนซ์เกล็ด นี่นะครับ เป็นบรอนซ์เกล็ดนะครับ อันนี้เราห่อซีลใสไว้ รอส่งงานแล้วนะครับ ห่อซีลใสรอส่งงานแล้ว นี่นะครับ เป็นชุดดุมของ Honda Wave ต่างๆ แล้วก็กระบอกโช้ค นี่นะครับ ของกระบอกโช้ค ก็นี้ก็เป็นกระบอกโช้คหน้า ทำสี powder coat นะครับ นี่อีกข้างหนึ่ง ลืมรีวิวตอนที่ยังไม่ได้ซีล นี่นะครับ อันนี้ก็เลยซีลถุงพลาสติกใสไปแล้ว รอส่งงานแล้วนะครับ นี่นะครับ สี powder coat ร้านเราก็รับทำนะครับ แต่เพียงว่าผงสีเนี่ย ผงสีร้านผมเนี่ยมีน้อยครับ ส่วนใหญ่จะเน้นทำ powder coat พวกชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ พวกโครงมอเตอร์ไซค์ พวกสวิงอาร์มมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้ซะมากกว่านะครับ ไม่ได้เน้นสีล้อแม็กหรืออะไรที่จะได้มีสีหลากหลายนะครับ ผง powder coat ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ท่านใดสนใจทำก็ลองแชทพูดคุยสอบถามราคาได้นะครับ ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อ สวัสดีครับ